สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ พรหมลิขิตจะนำพาใครมารักคุณ เขาเป็นใคร พรหมลิขิตจะนำพาเขามารักคุณ คุณกับเขารู้จักกันหรือยัง เขาเป็นใคร เขามารักคุณ เขามารักคุณ ด้วยพรหมลิขิต ด้วยเหมือนเป็นคู่กันอะ เข้ามารักคุณ เขาเป็นใคร ปลูกสร้างต้นรักสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เป็นรักที่ดีนะ หรือเขาต้องการความรัก คนรัก คนเข้าใจ หรือเป็นคนที่คุณกำลังคบ คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา ร่วมกันปลูกสร้างต้นรัก ครอบครัวนะ ปลูกต้นรักให้ความรักนี้เจริญเติบโตไปด้วยกัน เป็นคนที่เขารักคุณ คุณรักเขา เข้าใจกัน ปลูกสร้างต้นรักสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เป็นคู่กันนะ หรือคุณกับเขารู้จักกันแล้ว ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน รู้จักกันแล้ว หรือไม่คนที่คุณกำลังคบกันอยู่ เข้ามารักคุณ ในหัวข้อให้เขาเข้ามารักคุณด้วยพรหมลิขิต เป็นรักที่ดีมาให้คุณ เหมือนคุณอยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุขนะ เมื่ออยู่ใกล้เขา เขาอยู่ใกล้คุณ เป็นพลังงานที่ดี ร่วมกันสร้างต้นรักสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เสน่ห์แรง ดูเขาเป็นคนหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์ แล้วเขาว่าคุณเป็นคนหล่อ คนสวย ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ ดูคุณเองคิดถึงเขา ทานข้าวหรือยัง คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ พรหมลิขิต ด้วยพรหมลิขิตเข้ามารักคุณ ตอนนี้เขารักคุณแล้ว คิดถึงคุณ หรือเขาแบบเนี่ย เขาว่าคุณหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์ ตอนนี้เขากำลังตกหลุมรักคุณ คิดถึงคุณ อยากโทรหาคุณ ติดต่อหาคุณ ขึ้นโรงขึ้นศาล มีอุปสรรคปัญหานะ เขากำลังคิดหาทางออก มนต์ดำ เฝ้าดูแล เข้ามารักคุณ เขารักคุณ รักที่ดีมาให้คุณ แต่ดูเหมือนยังมีอุปสรรคปัญหาเนี่ย ดูตัวเขาเองกำลังคิดหาทางออกอุปสรรคขวางหนาม แล้วเป็นพลังงานที่เขาอะอยากดูแลคุณให้คุณดูแลเขา การเฝ้าดูแล ต้องการที่จะดูแลคุณ คิดถึงคุณ ตอนนี้เขารักคุณ แต่เขาดูมีอุปสรรคขวางหนามที่ต้องแก้ไข มนต์ดำ แก้ไขเรื่องราวในอดีตของเขา ระหว่างคุณกับเขามีอดีตที่ไม่เข้าใจกัน ใกล้หมดเวลาของอุปสรรคขวางหนามแล้วเขาจะเข้ามารักคุณ หรือจากคุณที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ก็หมดเวลาของอุปสรรคปัญหาหันหน้ามาคุยกัน หันหลังให้กันอยู่ในความมืดความเศร้าเหมือนไม่มีทางออก เข้ามารักคุณปลูกสร้างต้นรักสร้างครอบครัวไปกับคุณ ปรับความเข้าใจกัน คุกคาม ดูเขาวิตกกังวลมาก อยากโทรหาคุณติดต่อมาหาคุณ คิดถึงคุณเป็นห่วงคุณ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ แล้วเขาจะทำอย่างไร กระซิบสวาทอยากบอกรักคุณ อยากฟังเสียงคุณ แก้ไขอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น หรือเขาสะสางอุปสรรคขวางหนามชีวิตของเขาแล้ว อยากบอกให้คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เหมือนมีคนที่เขาอยากกลับมา แล้วเข้ามารักคุณ หรือเขาเองมีอุปสรรคปัญหาในอดีต แล้วมาพบเจอกับคุณ อีกใบ ขัดแย้ง ใต้สำรับผู้เลือกผู้ถูกเลือก คนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณเองไม่ได้เลือกเขา เขาไม่ได้เลือกคุณ ตอนนี้เขาจะกลับมารักคุณ และเขาต้องการให้คุณเลือกเขา อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเลือก คุณต้องเลือก ต้องตัดสินใจ จากไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจอะ เขาว่าจะดูแลคุณ ให้คุณดูแลเขา พรหมลิขิตจะนำพาเขามารักคุณ ตอนนี้เขารักคุณ แต่ไปสรุป การเขากลัวนะ โดยเขาวิตกกังวลวุ่นวายใจ เขาว่าคุณเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันรู้จักเข้ามารักคุณ หรือเขามีอดีตที่มีอุปสรรคปัญหา แก้ไขอุปสรรคปัญหาของเขาแล้ว ตัวตนของเขา อุปสรรคปัญหา ที่เขากลัว กลัวคุณไม่รัก นะเขาต้องการที่จะโทรหาติดต่อมาหา พูดคุยกับคุณ เข้ามารักคุณ แต่เขาดูเหมือนยังไม่กล้า แต่เขาจะติดต่อเนี่ย เข้ามารักคุณ โทรหาคุณ แต่เขาดูวิตกกังวลอะ คุกคาม กลัวคุณไม่รัก กลัวคุณไม่พูดคุยกับเขา กลัวคุณไม่ให้อภัยเขา วุ่นวายใจ วิตกกังวลอะ ความขัดแย้ง แต่เขาต้องการดูแลคุณ เขาว่าคุณอะคือคนที่ดูแลเขา ห่วงใยเขา ที่ผ่านมา แต่เขาต้องการที่จะดูแลคุณ ให้คุณดูแลเขา มีกันในวันที่ลำบาก เหมือนคุณกับเขาเคยรู้จักกัน เคยลำบาก เคยช่วยเหลือกัน แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ เวลาที่เขาลำบาก คุณจะไม่ทิ้งเขา เขาจะไม่ทิ้งคุณ มีกัน แม้จะลำบาก แม้จะมีอุปสรรคปัญหา ก็จะเป็นกำลังใจให้กัน ร่วมกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน แล้วเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหามาพูดคุยกับคุณ ต้องการให้คุณเลือกเขา ตอนนี้เขาอยากโทรหาคุณจะกลับมา แต่อยู่ในความวิตกกังวล เหมือนนะ ใกล้หมดเวลาของอุปสรรคปัญหาแล้วระหว่างคุณกับเขาจากไม่เข้าใจกัน ไม่ได้พูดคุยกัน เขาเข้ามารักคุณ มาปรับความเข้าใจกับคุณ หรือหมดเวลาของอุปสรรคปัญหาของเขาแล้ว เขาต้องการคนรักคนเข้าใจ พูดคุยเข้าใจกันให้คุณเลือกเขา คนรักไม่ได้เลือก คนเลือกไม่ได้รัก เหมือนถ้ามองดูเขา เข้ามารักคุณ เขาเหมือนถ้าถามว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ คิดอย่างไรกับคุณ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณ พูดคุยบอกรักคุณ แต่เขายังต้องการแก้ไขอดีตระหว่างคุณกับเขา ที่มีอุปสรรคปัญหา เขากำลังปรึกษาผู้คนรอบข้าง กำลังคิดหาทางออก แล้วเขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ มนต์ดำ แม้จะมีอุปสรรคปัญหาในอดีตที่ผ่านมา ระหว่างคุณกับเขา เขาต้องการกลับเข้ามาดูแลคุณ เพราะมีพลังงานเป็นคู่นี่ก็ ใกล้หมดเวลา ต้องการให้หมดเวลาของอุปสรรคปัญหา รักที่ดีมาให้จากไม่เข้าใจกัน หมดอุปสรรคปัญหานำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ละ ต้องการดูแล มีกันในวันที่ลำบาก อันนี้ก็กระซิบสวาท พูดคุย บอกให้คุณรู้ อยากฟังเสียงคุณ อยากบอกรักคุณ ให้คุณบอกรักเขา กระซิบสวาท เขาจะมาพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ตอนนี้เขาจะเข้ามารักคุณ ติดต่อมาหาคุณ แล้วเรามาดูพลังงานตัวเขาอีกเป็นอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา พญาครุฑกับนางกากี หมายเลข 23 หมายเลข 11 พระพิฆเนศ ราชาโชค นี่ก็หมายเลข 11 พระอินทร์ หมายเลข 14 หมายเลข 2 เทพบุตรยุติธรรม หมายเลข 11 หมายเลข 4 หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม นิสัยใจคอ บุคลิกลักษณะนิสัยตัวตนของเขา ดูเขา เขาเป็นคนที่ มีความคิดลึกซึ้งสุขุมเยือกเย็น มีมันสมองที่เป็นเลิศเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ และมีโวหารที่ดี พูดจาที่ดี มีวิชาความรู้ อยู่ในตัวเขาอ่ะ มีความรู้ความสามารถ มีความคิด ที่ เหมือนเป็นที่น่าเกรงขามแก่ผู้อื่น คิดการไกลมองกว้างไกล มีความสามารถ มีความ เพราะพลังในตัวเขามากมาย มีความรู้ความสามารถในตัวเขาอ่ะ เป็นที่น่าเชื่อถือ น่าเกรงขาม ทำให้ส่งเสริมอ่ะ พลังงานตัวเขาส่งเสริมชีวิตเขา พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขามีความ เทพบุตรยุติธรรม ความยุติธรรม ความคิดพินิจพิจารณาเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นแนะนำ ตักเตือนสั่งสอน มีความคิดก้าวหน้า มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ แล้วเขาสามารถประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามมาจากความรู้ความสามารถของเขา แต่ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในชีวิตเขา แต่เขาก็บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ชีวิตเขาจะพบกับความสุขความสบายจากความรู้ความสามารถของเขา แบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็มีพลังงานของพระพิฆเนศราชาโชคอ่ะ เขาต้องการความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เขาเป็นคนที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต สุขกายสบายใจ ในชีวิตของเขา ถ้ามองดูความรักเขาเหมือน เคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน หรือคุณเองกับเขาไม่เข้าใจกัน แล้วเหมือนเขาว่าผิดหวังเสียใจกับความรักก่อน แล้วจะเจอคู่รักคนรักที่ดีมาดูแลช่วยเหลือเข้าใจกันส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะใบแรกมาพญาครุฑกับนางกากี ต้องการคนรักคนเข้าใจ หรือเขาต้องการดูแลคนที่เขารัก ดูแลคุณอบอุ้ม ดูแลรักซ้อนปัญหาซับซ้อนดูเหนื่อย ความซับซ้อนรักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ถ้ามองความรักเขาเป็นคนที่ มีความลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ปรารถนาความรักที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเหมาะสมสำหรับเขา แล้วเขาเป็นคนที่ เดาใจยาก ในการใช้ชีวิตคู่หรือการหาแฟนการมีคู่ เขาปรารถนาคนรักที่ดี หรือเขาเลือกมากนะ เลือกมากในเรื่องความรัก เลือกมากจนเกินไปทำให้เขาตัดสินใจในการใช้ชีวิตคู่นะได้ด้วยความยากนะลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะความรักนี้ต้องพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน เขาต้องพูดคุยกับคุณ ต้องการความรักความสุขความสมหวัง เขาเป็นคนที่อ่อนไหวและมีความโรแมนติกสนใจให้ความสำคัญกับการเลือกคนรักคู่ครองเป็นอย่างมาก มีความคาดหวัง กับการใช้ชีวิตคู่ค่อนข้างมาก จนเขาดูแข็งกระด้างนะ แต่เขาจะเจอคู่รักที่ดีว่าคุณคือคู่ของเขา เพราะไพ่บอกว่าความรักเขาอ่ะจะเจอคู่ครองที่จิตใจดีมีนิสัยใจคอ ทัศนคตินิสัยใจคอที่คล้ายคลึงกับเขา ทัศนคติในการใช้ชีวิตที่เข้ากันได้ดี คู่ที่ส่งเสริม หน้าที่การงาน ความรักในอนาคตที่ดี พลังงานตัวเขา ตอนนี้ดูเหมือนเขามีภาระที่แบกรับและเหน็ดเหนื่อยก่อนกว่าจะประสบผลสำเร็จ มีอุปสรรคขวางหนาม แต่เขาประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามในชีวิตไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เป็นอย่างไร เรามาดูฐานะของเขา ความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เทพพระอาทิตย์ แสงสว่าง หมายเลข1 หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ พระเพลิง มีพระเพลิงด้วย ความ วิตกกังวล ความไม่เข้าใจกัน ความหึงหวง ความขัดแย้ง แต่มีความรัก การให้อภัยซึ่งกันและกัน ปรับความเข้าใจกัน วุ่นวายใจเข้ามารักคุณ ด้วยพรหมลิขิต เหมือนเขาไม่รักคุณ แต่เขารักคุณ เหมือนไม่สมหวัง เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เป็นคู่ นี่ก็ใกล้หมดเวลา อีกใบหนึ่ง คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน รจนากับสังทอง มองดูเรื่องการเงินเขา ไพ่บอกว่าการเงินเขามีโชคดีเรื่องการเงิน โดยเฉพาะเขาทำธุรกิจร่วมหุ้นกับคนรักกับเพื่อนคน หรือกับลงทุนธุรกิจกับคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือกับเพื่อนกับคนรัก ดวงเขามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในการช่วยเหลือทางด้านการเงิน ในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดี ฐานะสร้างฐานะ ความมั่นคงได้ ในชีวิตเขา เหมือน เพราะเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะ มีสติปัญญาที่รอบคอบพิถีพิถันสุขุมเยือกเย็น รู้จักการประนีประนอมไกล่เกลี่ยในทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบรักความยุติธรรมมีความอดทนต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนานาได้เป็นอย่างดี ไม่ชอบการบังคับการออกคำสั่ง เขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลา หรือถ้ามองดูอีกด้านหนึ่ง เหมือนถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับการเป็น อาชีพข้าราชการ หน่วยงานของรัฐ แล้วก็สามารถสร้าง ชื่อเสียงเกียรติยศฐานะการเงินมั่นคงได้อย่างยาวนาน หรือเป็นที่พึ่งที่ปรึกษา ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไร ส่งเสริมให้เขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การเงินความรักคุณ แล้วเขาว่าคุณน่ะเหมือนคุณจะพบรักกับเขา เขาเป็นคนที่เขาว่าคุณน่ะสามารถดูแลส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คุณยอมรับ สนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำ หรือไม่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งตัวเขาเองอ่ะจะมาสนับสนุนพลังงานสลับกันได้ ส่งเสริมชีวิตคุณ เพราะไม่คนใดคนหนึ่งต้องยอมรับสนับสนุน และเข้าใจสิ่งที่อีกคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งทำแล้วโอนอ่อนผ่อนตามมีความอดทนสูง เป็นคู่ครองที่สามารถอยู่ด้วยกันมีความสุขชีวิต เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะความรักคุณมีโอกาสไม่เข้าใจกัน ความแตกต่างกันกว่าจะเข้าใจกว่าจะปรับตัวเข้าหากันได้ ทัศนคติความคิดวิถีชีวิตแตกต่างกัน แต่ก็มาเริ่มต้นใหม่ได้ การเริ่มต้นใหม่ ดูความรักคุณกับเขา คนที่เขาด้วยพรหมลิขิตเข้ามารักคุณ เขาเข้ามารักคุณต้องผ่านการเป็นเพื่อนกันรู้จักกันในหน้าที่การงานทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน พัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคง เนื่องด้วยไม่คุณก็เขามีจินตนาการที่กว้างไกลชอบค้นหาเหตุผล มาโต้แย้งเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ ทำให้สายตาของคุณหรือของเขาเองอ่ะเหมือนที่จะ พูดคุยอ่ะที่จะปรับความเข้าใจกัน แต่สามารถปรับแทนที่จะปรับตัวเข้าหากันปรับความเข้าใจกันยิ่งมีอุปสรรคปัญหาเพิ่มขึ้นอ่ะ หรืออีกอย่างระหว่างคุณกับเขาควรหลีกเลี่ยงความคิดที่ วุ่นวาย หรือการให้เกียรติซึ่งกันและกันจะดียิ่งเพราะความรักอ่ะ ไปสรุปเป็นคู่กันความรัก มีอุปสรรคปัญหาในเบื้องต้นออกทัศนะด้วยทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือความคิดแตกต่างกันน่ะในเรื่องของการวิถีชีวิตไม่ลงรอยกันแต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกัน ในที่สุดก็พบกับความรักความสุขจากไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันนะเขาจะกลับมาหรือไม่ระหว่างคุณกับเขาน่ะต้องใช้เวลาต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน เพราะไพ่นี้บอกว่าส่วนมากความสัมพันธ์ระหว่าง คนรักของเขาหรือคุณกับเขาเนี่ย ต้องผ่านการรู้จักกันในหน้าที่การงาน ประกอบอาชีพด้วยกัน และพัฒนามาเป็นความรักต้องผ่านการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ก่อน มาเป็นคนรักจะมั่นคงแต่ถ้ามาคบกัน ต้องมีอุปสรรคปัญหาก่อน เพราะวันนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังมีความแตกต่างและเก็บไว้ในใจอ่ะ ไม่แสดงออก แต่ก็รักคุณรักเขาเขารักคุณแต่ก็เก็บไว้ เก็บซ่อนไว้มีโลกอุดมคติอุดมการณ์ แล้วเรามาดูว่า นี่หมายเลข20หมายเลข8หมายเลข1วันอาทิตย์นี่ก็วันอาทิตย์ แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังนะแล้วเขากลับมาหรือคนที่เขาเข้ามารักคุณน่ะ ถ้าไม่ใช่คนเก่ากลับมาคนเคยรู้จักก็คุณต้องทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนแล้วพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคงหรืออยู่ในระหว่างที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องใช้เวลาเราต้องการให้คุณเลือกเขาแล้วเขากลับมาจากที่ไม่ได้เลือกคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรักมีอะไรอยากบอกกับคุณแนะนำคุณ3ใบ ชัดๆ1ใบ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณอะให้โอกาสกับคุณคุณให้โอกาสกับคนรักความรัก พูดคุยกันความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ โอกาสที่ดีคุณให้โอกาสกับคนรักความรัก ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณเต็มไปด้วยความสนุกสนานให้มีความสุข ไพ่อยากแนะนำคุณ ชีวิตของคุณกำลังได้รับผล กระทบจากความคิดในอดีตหรือความคิดหรือเกี่ยวข้องกับเด็กหรือความคิดที่เป็นเด็ก ดื้อรั้นเอาแต่ใจ เกี่ยวกับเด็ก ทำให้ขัดแย้งความเป็นเด็ก แล้วค่อยพัฒนามาเป็นความรักที่มั่นคงต่อไป ให้ความรักของคุณให้โอกาสกับความรักกับตัวคุณ เพราะวันนี้ให้เหมือนไพ่จะบอกว่าให้คุณอะตัวคุณเองอะมีความสุข กับการใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานอะ จิตวิญญาณของคุณพบกับความรักความ พบโอกาสที่ดี ในความรักโอกาสความสัมพันธ์ของคุณให้โอกาสกับคุณ พรหมลิขิตให้โอกาสน่ะเข้ามารักคุณ และคุณก็รักเขา ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ